เคสแรกนะครับที่เราสังเกตว่าหน้าตาของคนที่โดนวิญญาณเล่นงานเนี่ยหน้าตาเขาเหมือนคนโบราณมากถ้าผมจะสวดตายเนี่ย พวกคุณจะรับกันได้ไหม คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชันบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่าสวัสดีครับทุกคนที่ชมรายการคู่ซ่าปลาภัยวันนี้ผมมาแค่สองคนกับภรรยาซึ่งที่บอกแล้วว่ารายการเราอนาคตอาจจะต้องมีการเปลี่ยนชื่อ ซึ่งเคสที่ผมลงพื้นที่วันนี้ อยู่ที่กาญจนบุรีเคสเนี้ยมีการส่งคลิปส่งเรื่องราวไปในรายการไปในเพจคู่ซ่าปลาภัยซึ่งตัวของคนป่วยเนี่ยอ้วกออกมาเป็นเลือดเป็นลิ่มไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและจะมีชีวิตอยู่ได้แค่หกเดือน
หกเดือนค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ย
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
เรามา เขามาถึงเจ็ดเดือน
ค่ะ
แต่เขา
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เขายังไม่เป็นอะไร
ฟังก่อน
เฮ้ย
แต่
แข็งแรงอยู่
แต่ประเด็นเออเขาเขายังแข็งแรงอยู่
มึงฟังกูเด็
ฟังฟัง
เดี๋ยว
ฟัง
ครับผมมานั่งรอนานแล้วครับพี่
แป๊บนึงนะครับ ทุกคน ทุกคนตอนนี้ทุกคนอย่าตกใจ
เอง
ค่ะ
เสียงที่ท่านได้ฟังอยู่คือเสียงพวกวิญญาณขอส่วนบุญเพราะ
เล่ร่อน
จุดที่เราอยู่ผมยืนกับเมียผมเนี่ย
เอา
ผมรอผมรอนานแล้ว
มันเป็น
จะเฮี้ยน
ครับผมรอนานแล้วครับพี่
ทาง สามแพร่ง
บอกมันได้บอกมึงมาแย่งซีนพวกกู
ตรงทางสามแพร่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะเขาจะเอาพวก
จะเฮี้ยนใช่ไหม
ไม่พูด
ของเส้นไหว้ของเน่าๆเนี่ย
มาไหว้
มาไหว้
เอ้า
ให้พวกสัมภเวสีเร่ร่อนมัน
โห
อุ๊ยขนลุกเลย
กิน
มาถึงแม่งรู้ทุกเรื่องเลย
พี่
ซึ่งเสียงที่เราได้ยินเนี่ย
รู้เหมือนแบบ
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจ มาเราไปเลย
ธรรมดา ปะ
เออเออ
เอ้ยเอ้ย
เราไปเราไป
เดี๋ยว
พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถุยออกก็คือออกทางจมูกทางปากทางอะไรออกมาเยอะๆไม่มีครบเจ็ดวันวันนี้ที่ไม่ออก
แล้วตอนนี้ยังมีอาการอยู่ไหมครับ เจ็ดวันแล้วเป็นนานเนี่ยคุณพ่อ
ครับครบเจ็ด ตั้งกี่เดือนเจ็ดเจ็ดแปดเดือนทั้งเดือนมีนาเลย
แล้วเคยเห็นบอกว่าเคยไปหาร่างทรงมา
ก็เคยไปที่อะไร ที่หมอติ้วอะไร
เขาว่าไงร่างทรง
เขาบอกว่า ตอนนี้มันกินปอดมึงไปครึ่งนึงแล้วเราก็ หมอบอก
อ้าวแล้วไปหาหมอ
หมอก็ไม่มีอะไรเห็นตะขี้
เห็นเห็นอะไรนะ
เห็นตะขี้เขาว่างี้
จบแล้ว
เข้าอุโมงค์นะไม่รู้กี่ครั้งนับไม่ถ้วนแล้ว
เห็นแต่ขี้
เออเขาว่าลุงผมเห็นตะขี้ลุง โอ้ไปดูดิหมอว่างี้
อ้าวแล้วกินข้าวกินอะไรได้ปกติ
ได้ปกติ
ในตัวมีมีลงของลงอะไรไว้ไหม
ก็มีเมื่อตอนรุ่นก็มีซักมีอะไรยังมั้ง
มีมีอะไรอ่ะ
จะมีเสื้อ
ไหนไหนขอดูหน่อย
ไอ้เหี้ยไว้ถามทีหลัง
ข้างหลัง
อ๋อตาม
เพราะนั้นเราก็เลยว่าอ่าปอไผ่ก็โดนฟันปอไผ่
เพราะว่า พวกเนี้ย ถ้าตามความเชื่อเราว่า
อ้าวแล้วเราเรารู้ไม่ใช่เหรอว่ามีปลวกทำไมไปฟันทิ้งตอนนั้นลืม
มันคือของมีครู และมันทำมาจากหนัง
ก็เราไม่รู้เราเราคิดว่าเราปลูกปอไผ่
เพราะ มันจะเป็นหนังวัวหนังควาย
อ๋อ
ทีนี้เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมาขึ้นต้นไผ่
ที่เอามา วางแล้วก็ตี
อ๋อแล้วยังไง
ตอนนี้เราก็เห็นว่าเออเนื้อที่เราก็น้อยอยากจะเกลื่อนอยากจะทำอะไรปลูกไฟ
เข้าใจไหม เดี๋ยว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 ลองถาม
อ้าวแล้วพอฟันเสร็จแล้วฟันปลวกเสร็จแล้วเป็นไงอาการ อะไรวะน่ะ
ใครใครจะทำกลองยาวไงผมก็เลย
กลองเป็นเหมือนกลอง เป็นไม้เก่า
เป็นไม้
ไม้มะพร้าวอะ
เนี่ยไป
ใช่ไหมมะพร้าว
นี่สมัยโบราณเหรอ เอามาเอามาไว้นานแล้วเหรอ
ไปตีดิ
ก็นานแล้วเนี่ย
มีครูใช่
อืม
และไอ้หนังที่เอามาวางวางไว้ข้างบนเนี่ย
ไปไหน
ไม่มีไม่มี
มันมันก็จะเป็นหนังวัวหรือหนังควายแผ่นหนาๆ
ใช่ใช่
อ่าใช่
เนี่ยผมกำลัง กำลังสงสัยเพราะของพวกนี้ เมื่อเราไม่ใช้เนี่ยเขาจะไม่เอาไปวางไว้ในลักษณะนี้ถ้าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาก็จะไปถวายวัดหรือให้คนที่มีความรู้เนี่ยไปเสีย เพราะพวกนี้ต้องเข้าใจว่ามันเป็นของมีครู แต่ผมไม่รู้นะว่าผีพวกเนี้ยมันมา จากตรงไหนอ่ะคนนี้นั่งคู่กับพ่อเลยพ่อนั่งกับอาตมาเลย เรากำมือพ่อ ให้เท้าแยกกันนิดหนึ่งกำมือพ่ออย่าปล่อยมือพ่อนะกำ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 ไว้เลย เข้าใจว่ามือพ่อไม่โคตรใหญ่
โหพ่อใหญ่
ขอโทษนะพ่อถ้าพ่อเกิดสมัยเนี้ยพ่อมีเมียเยอะมากเลย ผู้หญิงเขาไม่ดูหน้าพ่อนะ
ทำไมอ่ะ
เขาดูนิ้วโป้ก่อน
ทำไมวะ
มึงดูนิ้วโป้พ่อดิ
ดูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมวะทำไมดูนิ้วโป้งวะ
พ่อ พ่อถามจริงพ่อ
นี่ของเราก็ใหญ่นะ
ควยใหญ่ไหม
นี่
พี่ปาผมก็
คุณปาคุณปา
ควยใหญ่ไหม
ก็ไม่รู้กัน
คุณปาครับ
คุณปาครับ
คุณปาครับผมผมก็ใหญ่นะครับ
คุณปาครับผมก็ใหญ่นะครับ
ไม่ไม่อยากรู้อันนี้นอกอันนี้อันนี้ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเอาเอากูเข้าซีนด้วยกูสองคนกูก็ใหญ่
พ่อใหญ่ไม่คุยอ่ะ
มันก็พอสมควรนะ ใช่ไหม
ก็พอตัว
ไปตัวใหญ่คุยเล็กมันก็มันก็
พ่อแต่แต่ผมเคยเจอนะไอ้พวกตัวโตๆอันนิดเดียวอ่ะ ตอนนี้ปลายเท้าเราเหน็บชาไหม ถ้าหายชาแล้วบอกผมนะ อย่าขยับเท้านะคือ มันเป็นความที่แปลกอย่างหนึ่งว่าตัวของพ่อน้องเนี่ย ลักษณะเขาเนี่ยเหมือนคนโบราณมาเกิดคนโบราณที่เขาบอกว่าแปดศอกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทั้งกระดูกทั้งโครงสร้างเขาเหมือนคนโบราณมาเกิดคนโบราณที่ส่วนใหญ่แล้วนะเล่นไสยศาสตร์เล่นของให้สังเกตไม่ว่าจะเป็น คนมีคาถงคาถาเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นพวกนักรบ เมื่อออกรบแล้วเนี่ยเขาจะมีการไล่มนต์ไล่คาถาแล้วเขาเล่นของหน้าตาเขาเนี่ยเหมือนคนโบราณมาก
อืม ไม่นี่
เออ เขามีพี่น้องกี่คน
แปดคน
หน้าตาเราผ่าแนวบอกเพื่อนไหม
ก็โตเข้ามากเลย พี่พี่ชายก็ยัง ไม่ได้ไหนอยู่เนี่ย
เห็นไหม
ก็ไม่เคยดูไม่เคยเห็น
ตั้งแต่เริ่มเป็นมาตั้งแต่พศสามเจ็ด
เป็นไงวะ
เนี่ยมันจะเริ่มเป็นร่องขึ้นร่องขึ้นมา
จริงเหรอ
เห็นไหมฮะ
ทีนี้ไปโรงพยาบาลหมอเขาบอกว่าฮอร์โมนผิดปกติ
เขาไม่ให้ไปดูมันจะไปทำไง
เห็นปะ
มี
ร่องเท่ากัน
เขาไม่ให้เราเกิด
สอง
เหมือนคนถักเปียฝรั่ง
เออเป็นเส้นๆอย่างนั้น
ห้าร่อง
อันนี้
แต่มีมันมีอีกนะมันมีแยกอีกนะร่องอ่ะ
ครับ
เนี่ย
ว่าทำไมเรายังไม่รู้
เห็นยัง
ร่องลึกมากเลยเอมหายชาหรือยังอ่ะ ทีเนี้ยเอมมองแค่ปลายเท้าปลายเท้าเหน็บชาไหมตัวเนี้ย ไม่ชาไม่อุ่นไม่เย็นก็ปกตินะ
อสมมี
มีตะไคร้ตัดผม
อ่างได้อย่างหนึ่งบอกผมด้วย อาจอุ่นอาจเย็นอาจชาอาจจะเป็นทั้งสองข้างหรือเป็นแค่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับเอมรู้สึกยัง
ชา
รู้สึกยังไง
มันชาชาละ
ชาชาข้างไหนครับ
ทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างนะครับ หายยังเอม หายนะครับ เดี๋ยวถ้าเอมรู้สึกบอกนะครับ
เป็นเนื้อเหลวเป็นเบาหวาน
รู้สึกยัง
ชาชาเลยค่ะ
ชาชานะอ่ะเอมหาหน้ามานี้อย่าปล่อยมือนะดูนะเวลาผมเอามือออกจากหลังพ่อเอมอ่ะ เอมจะหายชามันจะวืดวืดเข้ามาในตัวเอมหายยัง
ค่ะ
หายนะพอผมเอามือแตะ หลังพ่อเราใหม่เอมรู้สึกอีกนี่แตะบนหัวก็ได้ รู้สึกยัง อาการที่มาชาที่ปลายเท้าเอมนั่นคือผีที่มีอยู่ในตัวพ่อที่ทำให้พ่อมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป ดูนะพอเอามือออกจากหัวพ่อหาย หายไหม ทีนี้หมอไม่แตะพ่อเลยแต่ให้มือหมอเนี่ยอยู่ใกล้พ่อแล้วมากที่สุดเอมก็จะรู้สึกดูนะทีมงานผมไม่ได้มือโดนเขานะรู้สึกยังรู้สึกไง
ชาทั้งปลายเท้าทั้งคู่เลยค่ะ
ดูนะพอเอามือออกจากหาย หายไหม เอมยกขาขึ้นตรงๆทีละข้าง อ้าวลงอีกข้างหนึ่ง เอาลง เอมชายังตอนเนี้ย ดูนะพอผมเอามือออกเอมจะเบาขึ้นอ่ะลองยกดิ เบายัง อีกข้างหนึ่งเห็นไหม พอผมจับปั๊บหนักเลยมันวิ่งลงปลายลูกเท้าเต็มลูกเลยรู้สึกยัง อายกดิเริ่มหนักแล้วหนักไหม แต่พอหมอมือออกจากหัวพ่อ เอมยกได้สบายอายกดิ เห็นไหมยกเห็นไหม นั่นแหละ พลังงานที่หมอแตะพ่อเราแล้วมันวิ่งลงที่ปลายเท้าเรามันคือผีอยู่ในตัวพ่อแต่ ตอนนี้ ผมสงสัยอีกอย่างคืออันเนี้ย
ลุงบอกสามสิบกว่าปีแล้ว
เพราะ พ่อเอามาแต่พ่อทำไม่ดีเลย เมื่อกี้เสียไปหน้าบ้าน
ไม่ดีจริงๆอ้าว
เคสนี้เป็นเคสแรกนะครับที่ เราสังเกตว่าหน้าตาของคนที่โดนวิญญาณเล่นงานเนี่ยหน้าตาเขาเหมือนคนโบราณมากไม่ว่าจะเป็นมือฮะโอ้โห เท้า ขอโทษนะฮะ เออ
ใหญ่กว่าหน้ากูอีก
เราพยายาม หาทีมงานเราที่ตัวใหญ่ๆพี่เบียร์มาเนี่ยพี่เบียร์เนี่ย พี่เบียร์เนี่ย พี่เบียร์สูงอะไร
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสี่ พ่อสูงอะไร
ร้อยแปดห้า
คือมันก็ห่างกันมาเยอะแต่พี่เบียร์ของมือ คนละอย่างเลยอ่ะ
พี่เบียร์เข้ามาใกล้ๆ
คนละอย่างเลย ใช่
อันนั้นนิ้วอันมือเนี่ย
ตัวใหญ่กว่านี้อีก ขนาดผมบอกเขาว่านี่เขาป่วยมาเจ็ดแปดเดือนมันแทบไม่แตกต่างแต่พี่ก็บอกว่าตอนที่แกยังไม่ป่วยใหญ่กว่านี้เยอะมากเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา และที่ร่องที่บนศีรษะเห็นไหมครับว่ามันจะผ่า ลงมาหน้าผ่ามาเลย มันเป็นรอยผ่ามาหมดเลย เดี๋ยวผมจะโกนให้ดู เพราะผมเพราะผมจะต้องแก้เดี๋ยว ผมขอ ทำพิธีตรงนี้ก่อนเพราะถอดเสื้อเนี่ยเดี๋ยวผมขอโกนผมนิดหนึ่งนะ เพราะมันมีผลนะตรงนี้ กันไกร กันไกร เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวผมทำตัวนี้ก่อน ตอนนี้คือคนในครอบครัวเราอ่ะมีความเชื่อว่า ปลวกพวกนี้มันทำอะไรให้พ่อเป็นนู่นเป็นนี่ มันมันจริงมันไม่ใช่แต่ ผมขอทำลาย เพื่อไม่ให้พวกเราเนี่ยไปยึดติดกับพวกนี้ เพราะถ้ามันมีผีจริงนะเดี๋ยวผมจะให้ผีเนี่ยมันไปจัดการไอ้คนที่ขุดจอมปลวกซึ่งผมจะไม่เป็นคนขุดเอง เรามาดูเราเอมกับนุชเคยสังเกตศีรษะพ่อไหมครับอ่าพ่อตอนที่พ่อบวชอ่ะมันเป็นยังไง
นั้นนั้นดีครับ
มันยังไม่เป็นใช่ไหม
เป็นมาพอซ่อสามเจ็ด ผมไปโรงพยาบาล ไปหาหมอหมอบอกว่าฮอร์โมนผิดปกติ
นั่นคือวิทยาศาสตร์นะ
แต่เดินมาก็เป็นมาก็มากเรื่อยมากเรื่อย
วันนี้คือผมจะทำให้เขามีชีวิตใหม่ และอาการที่เขาเป็นเขาก็จะหายหมด
มันจะทำยังไงวะ
เห็นไหมแปลกไหม ผมมองว่าคนที่สักให้กับพ่อเขาเนี่ยเขาสักแบบเอามันอ่ะไม่ได้สักให้ เหมือนว่าสักแบบคนทั่วไปก็เรียกว่าสักแบบอะไรก็ได้อ่ะแล้วไอ้ตัวของพ่อเนี่ยมันเหมือนมนุษย์โบราณมาเกิดและรอยสักที่เห็นกับ หัวเขาเนี่ยศีรษะเขาเนี่ยมันคนละเลเวลเลยนะ ถ้าผมอยากให้ทุกคนมองภาพว่า เฮ้ยคนที่เขามีของเนี่ยคนที่เขามีครูสักดีๆเนี่ยเขาจะสักลักษณะนี้เหรอเขาจะสักเป็นแบบเสือป่วยแบบนี้เหรอ มันไม่ใช่แล้วหน้าตาเขาเนี่ยมันเหมือนคนโบราณผมมองว่าเขาทำเป็นเล่นแต่สิ่งที่เขาทำเป็นเล่นน่ะมันจะส่งผลให้เขาในวันที่เขาดวงตก
สแน็คสแน็คปิดเสียงพี่เอด้วย
ตอนตอนตอนที่สักนี้สัก
แล้วใช่ไหม
อาจารย์
นี่เขาสักสูงมากเลย
กันด้านไงต้องเลี้ยงควายรุ่นรุ่นเล็กๆนู่นน่ะ
เนี่ย พ่อนี่เขาสักสูงมากเลยไหม แล้วหน้าเขากับรอยสักมันคนละอย่างหน้าของคนโบราณแต่รอยสักเขาแบบ ไม่ใช่โบราณอ่ะ
หมอเขาบอกว่าฮอร์โมนผิดปกติ แต่เราก็ไม่รู้ว่าฮอร์โมนนั่นไหนแบบไหนหรอก
คือผมกำลังมองแบบนี้ครับ ที่ลูกเขาบอกว่าว่าทำไมพ่อเขาเนี่ย ถึง สักเรียกว่า ฝังเข็มแล้วก็ไม่เข้า ผมเชื่อเรื่องตรงนี้ ไอ้รอยบน หนังศีรษะเขาเนี่ยซึ่งมันมีความแปลกมากเลยและที่สำคัญนะครับ ถ้าเรามองอีกทางหนึ่งอ่ะ มันเหมือนสิ่งที่เขาสักเนี่ยเขาสักกันกันทำเป็นเล่นอ่ะ สักรอยสักเนี่ย
เออนู่นแหละ
อ๋อเหมือนเอาวิชาเขาเนี่ยมาลอง
มาลอง
แล้วมันไม่แปลกครับที่ว่าเสือเขาจะโกรธคือสักเขาอะ เป็นเสือที่ไม่มีศักดิ์ศรีเลยตัวเนี้ย
ใช่ เพราะว่าเขาไม่เคยสักเคยอะไรหรอก
เป็นเสือที่ไม่มีศักดิ์ศรีเลย
แต่เขา
นี่นะฮะวิธีการแก้ของอันนี้นะครับเราเดี๋ยวให้พ่อจุดธูปสิบหกดอกขอขมาครูบาอาจารย์ ของกลองยาวหน่อยอ่ะให้ลูกเขาจุดให้ก็ได้ จุดขอขมาเลย แล้วขอน้ำมนต์เลย ขอน้ำมนต์เลยขอน้ำมนต์เลย ครูบาอาจารย์ แล้วแล้วแล้วขอโทษนะแล้วเอาธูปเสียบไว้ตรงนี้ครับ เอาธูปเสียบไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาขอขมาเสร็จนะครับ ให้คนในครอบครัวเนี่ยเอาไปไว้ที่วัดนะ เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นของสูงนะ เพราะมันเป็นครูบาอาจารย์นะมันเป็นของสูงนะ ขอเสร็จเอาเอาธูปเสียบไปเลย นะ นะโมสามจบ
ครูบาอาจารย์ ทำไมโตทำไมยังไง เสียงยาวลูกขอโทษด้วย
อ่ะลูกมามาฟังผมก่อนก่อนที่ผมจะทำพิธีให้อันเนี้ย ผม แค่ แก้ไขเฉพาะในตัวบ้านที่คนในครอบครัวสงสัยว่าเกิดจากจอมปลวกหรือเปล่าเราก็บอกแล้วมันไม่ใช่เพื่อความสบายใจเพื่อไม่ให้พวกบรรดาหมอดูหรือร่างทรงเนี่ย ได้หากินกับจอมปลวกบ้านเราต่อเราก็เลยจัดการเพื่อความสบายใจแต่ตอนเนี้ยเราสองคนน่ะเคยดูรายการคู่ซ่าปลาภัยใช่ไหมซึ่งมีบางเคสใช่ไหมที่เราดูแล้ว พอเราทำพิธีไป คนป่วย เสียชีวิตบางเคสคนป่วย มีชีวิตแต่ผมบอกก่อนว่าเคสของพ่อคุณเนี่ยตามที่ทีมงานให้คลิปผมดูเนี่ยเขาอาเจียนออกมาเป็นเลือด ซึ่ง ถ้าเอาตามหลักอะ มันน่ากลัวมาก แล้วถ้าเกิดว่า ผมผมถามก่อนนะ สมมุติว่าวันนี้เราจะเลือกทำพิธีสวดตายอ่ะ คุณจะให้เราทำไหม ลองคุยกับพ่อเลยสมมุติสมมุติวันนี้ผมเลือกพิธีในการสวดมันจะมีการสวดเป็น กับสวดตายแต่เบื้องต้นเนี่ยผมแก้ให้คุณหมดเลยนะเรื่องจอมปลวกตามความเชื่อของคุณอ่ะ แล้วก็ให้พ่อขอขมาอันนี้แล้ว แต่มาเหลืออีกขั้นตอนสุดท้ายซึ่งคุณจะให้ผมทำหรือไม่ให้ทำเนี่ย เราไม่ได้เราไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะเพราะพวกเราให้ให้เกียรติที่เรามาดูเนี่ยเพื่อความสบายใจของคนในครอบครัวแต่พอถึงขั้นสุดท้ายเนี่ย พวกคุณจะให้ทำหรือไม่ให้ทำเนี่ย บอกก่อนไม่ให้ทำทีมงานก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยเพราะเราเคารพการตัดสินใจ แต่บอกว่าขั้นตอนสุดท้ายของพวกเราเนี่ย มันคือการสวดเป็นกับสวดตายแต่ผมบอกก่อนว่าถ้าเคสของพ่อคุณผมดูแล้ว มันหนักเกิน ถ้าผม ทีมงานผม จะสวดตายเนี่ย พวกคุณจะรับกันได้ไหม ตัวของพ่อ จะรับได้ไหม คุณลองคุยกันดิ ตอนนี้ผมยังไม่ทำเผื่อเผื่อคุณไม่ทำผมก็ไม่ทำมันเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อในการทำพิธีกรรมของผมเนี่ย พอถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราจะสวดเป็นหรือสวดตาย สวดเป็นก็หมายความว่า เขาจะหายเขาสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้เลยเรียกว่าสวดเป็น ถ้าสวดตายปั๊บเขาจะไม่ทรมานแต่เขาจะตายอย่างล่าสุดอย่างล่าสุดนะเราลงพื้นที่ไปที่สระแก้วเราสวดตายเขาป่วยมาจะพอปีละสิบเดือนหรือสิบเอ็ดเดือนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยหรือว่าเป็นปีวะสระแก้วอ่ะประมาณสิบเอ็ดเดือนไม่ใช่ยายเด็กคนแก่ผู้ชาย
ตาเดช
ตาเดชอ่ะ
ลุงเดช
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน
ลุงเดชพอเราก็ป่วยมาสิบเอ็ดเดือนเขายอมให้เราสวดตายพอเราสวดปั๊บหกวันเขาเสียชีวิตผมผมก็ถามว่าสมมุติ สมมุติอะตัวเขาตัวของพ่อเราอะหรือตัวในครอบครัวเนี่ยถ้าเราเลือกที่จะสวดตายให้เนี่ยพวกคุณเนี่ย จะรับกันได้ไหมถ้ารับไม่ได้เราก็ไม่สวด ผมเข้าใจอันเนี้ยมันเป็นเรื่อง บอบบางมันเป็นเรื่องบอบบาง ยังเมื่อคืนผมอยู่ที่นี่แหละครับอำเภอท่ามะกาแล้วก็ สวดตาย มันมีสวดเป็นกับสวดตาย คือเรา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 รักพ่อไหมถ้าคุณรักพ่อนะคุณไปกอดพ่อคุณคุณจะพูดอะไรกับพ่อคุณได้เออยังไงคุณก็ไม่ให้เราสวดอยู่แล้วคุณลองบอกอะไรพ่อคุณก็ได้ เพราะคุณไม่ยอมอยู่แล้วที่จะให้พ่อคุณตาย ใช่ไหม ทำไมถึงคุณ ไม่ยอมให้สวด ผมถามคุณ นั่งเลยนั่งเลยลองนั่งคุยกันเลยนั่งคุยกันเลย ว่าทำไม
ลุงอยู่ข้างหลังก็ได้ลุง
ว่าทำไมอ่ะเราถึงไม่เลือกทำพิธีในวันนี้เออแค่นั้นแหละบอกพ่อ
ก็กลัวพ่อจะเป็นอะไรอะ
พ่อรู้สึกไงลูก เลือกทำแบบนี้พ่อรู้สึกไงครับ
ตามใจลูก
พ่ออยากตายไหมครับ
ไม่อยากตาย
ทำไมพ่อถึงไม่อยากตาย
เดี๋ยวถึงเวลาเขาให้ตาย
พ่อยังเป็นห่วงลูกสองคนไหม
เป็นห่วง
พ่ออยากบอกอะไรลูก
มันจะบอกว่าไงก็อยากจะอยู่กับลูกมานาน
เออพ่อมีลูกกี่คน
ๆสามครับ
และสองคนนี้คือคนที่
ก็คนคนที่สองอันนี้คนที่สาม
เอ้คนหนึ่ง
ผู้ชายไม่ได้มา
คือหนูสองคนไม่พร้อมที่จะให้พ่อไปใช่ไหม
ยังค่ะ
ทำไมถึงไม่พร้อม
ไม่อยากไป
อ่ะแต่ งั้นคุณลองบอกรักพ่อหน่อยแล้วคุณกอดคุณแล้วบอกรักพ่อหน่อยคุณลองคุณลองคุณลองกอดพ่อผมผมยังไม่เห็นคุณกอดพ่อเลย
ก็ก็ประจำ
เออเอาคุณลองกอดพ่อ
ก็ประจำ
อ่ะแล้วคุณลองขอร้องพ่อคุณว่า ยังไงก็ให้พ่อตายคุณลองคุณพูดเลย
ก็ยังไงก็ มันให้มันเป็น เป็นถึงเวลาของเขาอะ แต่ตอนนี้ก็คือยัง
แล้วพ่ออยากอยู่ต่อไหม
อยากอยู่ต่อ
พ่ออยากทำงานใช่ไหม
ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ตลอดไป
ไอ้นุชไม่เห็นบอกอะไรพ่อเลย ฮะไม่เห็นไม่ไม่เห็นบอกอะไรพ่อเลย ขออนุญาตนะพ่อ
เอาเลยครับ
เย้ ไหนล่ะเอา โอ้
ผมจะสวดถอน รอยสักด้วย ผมเข้าใจนะคนที่เพิ่งเรียนมาใหม่ๆและอยากลองของ แล้วผมก็จะสวด ถอนในสิ่งที่ พ่อเขาเนี่ย มีการลบหลู่ ครูหมออะไรก็แล้วแต่โดยการรู้เท่าไม่ถึงการ และเขาจะได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ เอาธูปมาเก้าดอกจุดให้ผมเก้าดอก คือเราบอกกันนะว่าตั้งแต่เราช่วยเหลือคนมาเนี่ย คุณตาไม่ใช่ ลุงนะเนี่ยหรือว่าพ่อของน้องสองคนเนี่ยพ่อนะเขาเนี่ย หน้าตาเหมือน คนโบราณมาเกิดมากและสิ่งที่มันแปลกก็คือ บนหนังศีรษะเขาเนี่ยมันเหมือนรอยข่วนจากเล็บเสือที่เขาไปสักมันเป็นร่องไปเลย มันอาจจะ ทำไปโดยการรู้เท่าไม่ถึงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยและผมเชื่อว่าที่เลือดเขาออกเนี่ยที่เลือดเขาออกตอนนั้นหมอบอกว่าเขา เป็นมะเร็งปอดแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ ก็รอยสักมันอยู่ตรงนี้พอดี มันเหมือนรอยอะไรมันข่วนนั่นความเชื่อผมนะและสิ่งที่สำคัญน่ะมันก็ประดังประดาไก่นี่อีก คือ การเอา กองยาว มาวางไว้ โดยที่รู้เศร้าไม่ถึงการ และดูนะฮะ ดูหน้าเนี้ย ถ้าหน้าพอเขาอยากปั๊บเนี่ยให้สังเกตตรงเนี้ย เหมือน มันเหมือนอะไรอ่ะคุณดู ป้องให้ทุกคนดูนะคือมันพอเขาดูหน้าดิ ฮะ
ท้ายมันหมดแล้วรวมอยู่ตรง
เฮียนัทไปเอาน้ำมนต์พรมรอบบ้านแล้วก็พรมตรงที่แกทุบสารเขาด้วย
แต่เราดูขันนี่
เราจะใช้แผ่นทองปิด สิ่งไม่ดีที่มันเข้าเพราะเราสวดออกไปแล้ว
มีบ้างไหม
พอเราสวดออกปั๊บเราก็ต้องสวดปิดเขาเรียกว่าปิดทวาร โดยใช้ทองคำเปลวปิด เพื่อไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีอ่ะ มันมาเข้าตัวพ่อเขาอีก ที่ คุณตาเล่าว่าเวลาเขาอาเจียนอ้วกเนี่ย มันจะเหมือนจอมปลวกใช่ไหม แต่ผมมองว่ามันเหมือนบนหนังศีรษะเขามากกว่ามันเป็นชั้นน่ะ ตอนนี้ มันเป็นชั้นมันเป็นรอยข่วนมันเป็นรอยลึก มันเหมือนไอ้ตัวเนี้ยมันโกรธมันข่วนเขาอะ ทำเป็นเล่น
จอกเดียว
พรมรอบบ้านยังน้ำมนต์อะ
ผมแล้วแล้วครับผม
นอกเลยอะ
เดี๋ยวเราพรมก็ได้นะ เราไม่มีประจำเดือนกันนะ เออเราลูกพรมได้พ่อกินเลยแล้วเหลือให้พ่อกินเดี๋ยวพ่อก็หายแข็งแรงเลย
อยู่น้ำอ่ะ
ให้กินอีกให้ให้กินอีกให้กินอีก หายแล้วตา
อ่าครับครับครับ
เป็นไงตาตอนนี้มันรู้สึกเป็นไงอ่ะ ไม่เมื่อตาถามหน่อยดิ
นะนะจ๊ะ
พ่อนะพ่อนะถามมาดิเมื่อกี้ตอนที่ผมบอกกับลูกสาวว่าผมจะสวดตายอ่ะชั่วโมงนั้นเราคิดอะไรอ่ะ ตกใจไหม
ก็ตกใจครับ
ตกใจแล้วเราเราเราคิดในใจไหม กูไม่ให้มึงทำหรอกคิดไหม อยากรู้มากอะ เอาตรงๆคิดไหม
เออ
ก็คิดว่าเออมันก็ไม่ให้ทำ
แต่ไม่กล้าพูด ทำไมถึงอยากกลัวตายอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาพูดอะไรเยี่ยมเลย
เขาไม่ได้ลามกเหมือนแกนะเฮียนะ
ไม่เชื่อถามป้า เสียดายของ
เออรองเท้าเฮียนะอยู่ไหน มามา พ่อพ่อ พ่อเหยียบรองเท้าเฮียนัทเลย ไม่ไม่ไม่ ใส่ใส่ใส่พ่อลองใส่รองเท้าเฮียนัทหน่อย
ครับอาจารย์นิมนต์
ใส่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 
โอ้ย
ใส่ใส่ใส่
ได้
มันเป็นแบบนี้ครับมันเป็นแบบนี้ที่เราให้พ่อนะเขาใส่เหยียบรองเท้าเฮียนัทเนี่ยเนื่องจากว่าหน้าตาพ่อเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้นั่นน่ะมันมันพอได้เราเสียดายของ ที่ให้เหยียบรอยเท้าเฮียนัทเนื่องจากว่าเฮียนัท เพื่อน มีเมียกี่คน
คนเดียว
ตอแหล ป้าหนูรู้ดีเฮียนัทมีเมียกี่คน
จ้า ห้าคน
ไอ้ห้าคนนั่นคือดูแลที่ไม่ดูแลอีกเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าพ่อเหยียบรอยเท้าเฮียนัทปั๊บของที่พ่อมีมันจะได้ใช้ไงครับ ไม่ให้เครียดอันนี้พูดเล่นอันนี้ไม่ให้พ่อเครียด คืออันนี้อย่าเลียนแบบนะอันนี้แค่เราต้องการไม่ให้เขาเนี่ยเครียดหลังจากทำพิธีเพราะผมเชื่อว่าตอนที่ผมบอกว่าผมจะสวดผมหัวใจเขาตกที่ตาตุ่มแล้ว ถามหน่อยตอนที่ผมแกล้งอ่ะคุณรู้สึกไง หลายคนสงสัยว่าทำไมทีมงานคู่ซ่าต้องโกน ผมให้กับเขาอันนี้มันเป็นความเชื่อผมด้วยเราอยากจะตัดสิ่งที่มันไม่ดีตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมาของที่มันอยู่สูงสุดก็คือผม แล้วก็โกนทิ้งไปเสียปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยและผมก็ต้องเอาแผ่นทองไปแปะ อันนี้มันเป็นเคล็ดเพื่อให้คิดว่าต่อจากนี้ไปวินาทีนี้ไปสิ่งที่มันจะขึ้นมามันคือของใหม่และมาตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปนี่มันคือมันเป็นเคล็ดของรายการเรา
อืม
นะคือหลายคนเห็นไหมว่าบางทีไปอยู่โรงพยาบาลมาหลายวัน บางทีไปประสบเหตุมาหลายวันพอกลับมาทีอ่ะปู่ย่าตายายเขาก็จะเรียกขวัญ แต่ของเราเนี่ยเราอยากจะตัดสิ่งที่มันไม่ดีออกไปหมด และมันโผล่ขึ้นมาใหม่อันนี้คือมันเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลที่ผมใช้ช่วยเหลือคนอยู่ซึ่งผมบอกนะว่าเคสเนี้ย เป็นครั้งแรกที่เราเจอ มนุษย์โบราณแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นโครง เล็บมือเท้าทุกอย่าง เขา ไม่เหมือนคนแบบพวกเราเลยอะ
ใหญ่ ใหญ่ทุกอย่างอ่ะ
ใหญ่ทุกอย่างจริง
จริง
ใหญ่ทุกอย่างจริง
ใหญ่ทุกอย่าง
ถ้าเกิดสมัยนี้นะถ้าย้อนไป มาเกิดใหม่นะตาเอ้ย
ทนายไพศาลขอเข้าห้องน้ำกับแกหน่อย
ครั้งแรกที่เราลงช่วยเหลือมนุษย์โบราณแบบลุงนะและสิ่งที่อยู่ในตัวลุงนะ ผมเชื่อว่ามันเป็นของโบราณโบราณและไม่แปลกที่ทำไมฝังเข็มแล้วฝังไม่เข้านี่แหละครับที่ว่ามนุษย์แปดศอกโบราณมาเกิดนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ